สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีวันอังคารที่ 30 กันยายน 2568 วันนี้เป็นวันสิ้นเดือน แล้วก็เป็นวันสิ้นปีงบประมาณของทางราชการนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย ปิดราคาในเชิงบวก โดยเซ็ตปิดไปที่ 1,288.07 จุด ปิดบวกไป 9.33 จุด คิดเป็นบวก 0.73% ตลาดปิดในเชิงบวกก็เนื่องมาจากการปิดสัญญาของซีรีส์ U ของตลาด TFEX แล้วก็ยังได้แรงหนุนจากหุ้นเดลต้าเป็นหลัก อีกทั้งมีปัจจัยบวกจากภายในประเทศ เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีการแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎร มูลค่าซื้อขายในตลาดอยู่ที่ 37,857.83 ล้านบาท และเซ็ตก็อยู่ในแดนบวกตลอดทั้งวันเลยนะครับ ทำจุดสูงสุดไว้ที่ 1,292.24 จุด ท้ายตลาดย่อตัวลงมานิดหน่อย เซ็ตปิดเหนือแนวต้าน 1,283 จุดขึ้นมาได้แล้ว 1,283 จุดกลับมาเป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่ง แนวต้านด้านบนยังคงเดิมนะครับ 1,316 จุด ส่วนกรอบแนวรับอยู่ด้านล่าง อยู่ที่ 1,268 จุด เมื่อวานนี้บัญชีบริษัทหลักทรัพย์เป็นฝ่ายซื้อ นานๆจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีก 3 กลุ่มอยู่ทางฝั่งขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 กองทุนเทขายออกมามากที่สุด 1,585.06 ล้านบาท นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศขาย 869.83 ล้านบาท และต่างชาติขาย 342.59 ล้านบาท โดยโบรกเกอร์บัญชีบริษัทหลักทรัพย์เป็นฝ่ายซื้อ 2,797.48 ล้านบาท แต่ในส่วนของ TFEX ต่างชาติเป็นฝ่าย long TFEX ซื้อ 15,895 สัญญา ในขณะที่กองทุนและรายย่อยเป็นฝ่าย short TFEX กองทุนขาย 11,072 สัญญา รายย่อยขาย 4,823 สัญญา ในภาพรวมเป็นการซื้อขายผ่าน program trading 45.27% มีหุ้นที่ถูกเทขายออกมา 2 ตัวนะครับ คือหุ้นฮาน่าและหุ้นสกิน และในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 8 หลักทรัพย์ หุ้นส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งซื้อ มีหุ้นเพียง 3 ตัวอยู่ทางฝั่งขายนะครับ ได้แก่หุ้นฮาน่า PTTGC และหุ้นท็อปบริษัทไทยออยล์ โดยหุ้นเดลต้ามีมูลค่าซื้อขายสูงสุด 2,709 ล้านบาท เดลต้าบวกขึ้นไป 4 บาท ขึ้นไปยืนที่ราคา 161 บาท 50 สตางค์ PTT บวกไป 50 สตางค์ KBank บวกไป 2 บาท หุ้น True บวกขึ้นไป 10 สตางค์ และลำดับที่ 5 SCB บวกขึ้นไป 1 บาท 50 สตางค์ หุ้นที่ติด 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่หุ้นฮาน่า ปิดติดลบไป 5% ร่วงลงมา1บาท40 สตางค์ลงมายืนที่ 23 บาท 30 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 824 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้นสกิน ปิดติดลบไป 10% ร่วงลงมา 34 สตางค์ลงมายืนที่2บาท 82 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 121 ล้านบาท และลำดับที่ 3 หุ้น AS ปิดติดลบไป 4% ร่วงลงมา 16 สตางค์ลงมายืนที่3บาท 68 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 76 ล้านบาท โดยมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain มีหุ้นทำราคา ceiling อยู่ตัวเดียวนะครับ ได้แก่หุ้น CMC ปิดราคาบวกขึ้นไป 17 สตางค์ขึ้นไปยืนที่ 73 สตางค์แต่ว่ามูลค่าซื้อขายค่อนข้างน้อยนะครับ 1 ล้านบาทเศษ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดได้แก่หุ้นเชส บวกไป 15% เด้งขึ้นมา 11 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 80 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 44 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้นยงคอนกรีต บวกไป 11% ราคาเด้งขึ้นมา 10 สตางค์ขึ้นมายืนที่ 97 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 38 ล้านบาท และหุ้น BWG ปิดบวกไป 7% แต่ก็เป็นหุ้นไซส์เล็กนะครับ เด้งขึ้นมา 2 สตางค์ขึ้นมายืนที่ราคา 28 สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย 25 ล้านบาท และหุ้นอรินซิริบวกขึ้นไป 5% เด้งขึ้นมา 4 สตางค์ขึ้นมายืนที่ราคา 82 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 15 ล้านบาท มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่ ยงคอนกรีต เชสเอเชีย และหุ้นโนเบิล volume alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้นฮาน่า เอ็กโคและ TTW Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้นเดลต้า ปตท และ Advance Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้นการบินไทย เซนเทล และหุ้นฮาน่า วันนี้เราจะไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรกันนะครับ คัดเลือกหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain คัดเลือกเอาเฉพาะหุ้นที่มี volume เข้ามา สนับสนุนจำนวนสูงๆจำนวน 9 ตัวนะครับ เราไปเริ่มจากหุ้น CMC ซึ่งปิดราคา ceiling หุ้น CMC เจ้าพระยามหานคร CMC สร้างฐานทำราคา sideway ออกด้านข้างทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 56 สตางค์ เมื่อวานนี้ทำราคา ceiling พุ่งขึ้นมาปิด ceiling ที่ 73 สตางค์วิ่งทะลุผ่านแนวต้าน 67 สตางค์ขึ้นมาได้อย่างสวยงาม แนวต้าน 67 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกก็อยู่บริเวณ 75 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณเส้น EMA 200 วันที่ 78 สตางค์ ถ้าสามารถผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 85 สตางค์ วันนี้ก็คงจะมีการเล่น day trade กันนะครับ มีความเป็นไปได้ทั้งสองทาง อาจจะมีการเปิดกระโดดเพิ่มเติม หรือไม่ก็อาจจะพักตัว แต่ถ้าจะให้สวยอย่าหลุด 67 สตางค์ ใครจะเข้าไปเล่น day trade ก็รอให้ตลาดเปิดซะก่อน ดูว่า Market Makers จะเล่นแบบไหนนะครับ แล้วค่อยๆหาจังหวะติดตามเข้าไป หุ้นตัวถัดไปหุ้น NCL NCL International Logistics หุ้น NCL นี่พยายามเบรกแนวต้าน บริเวณ 36 สตางค์ขึ้นไปในสัปดาห์ที่แล้ว แต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้ จนสุดท้ายเมื่อวานนี้มี volume เข้ามาสนับสนุน NCL เปิดที่ราคา 34 สตางค์แล้วพุ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ 42 สตางค์ในช่วงท้ายตลาดลงมายืนปิดราคาที่ 39 สตางค์ก็ถือว่าเบรกแนวต้าน 36 สตางค์ขึ้นไปได้ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านบริเวณ 43 สตางค์นะครับ ใช้แนวรับบริเวณ 34 สตางค์ซึ่งเป็นราคาเปิดของเมื่อวานนี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่แนวรับเส้น EMA 200 วันบริเวณ 32 สตางค์และฐานด้านล่างบริเวณ 30 สตางค์หุ้นไซส์เล็กนี่ต้อง stop loss ตื้นๆนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Chase Chase Asia หุ้น Chase Asia นี่มีความพยายามขึ้นไป ทดสอบแนวต้านบริเวณ 83 สตางค์ตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนกันยายนแล้ว แต่ว่าไม่สามารถผ่านไปได้ ถอยลงมาสร้างฐานอยู่บริเวณ 67 สตางค์จนเมื่อวานนี้มีความพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 83 สตางค์อีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ผ่าน ท้ายตลาดถอยลงมายืนปิดราคาที่ 80 สตางค์แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีทำราคาขึ้นไปยืนเหนือเส้น EMA 200 วันบริเวณราคา 77 สตางค์ได้แล้ว เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 74 สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับแถวแถวแนวรับราคา 67 สตางค์แต่ถ้าหุ้นจะไปต่อ แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ 83 สตางค์ถ้ายังมีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนต่อเนื่อง แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 89 และ 95 สตางค์ถ้าผ่าน 95 สตางค์ขึ้นไปได้ ก็จะเป็นการ confirm กลับไปเป็นขาขึ้นนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น MJD Major Development หุ้น MJD ในช่วงวิกฤตการที่มีการ force sell หุ้นหลาย ๆ ตัว ในช่วงวันที่ 23 มิถุนายน 2568 MJD ก็ลงมาปรับฐานราคาต่ำสุดอยู่ที่ 40 สตางค์ จากนั้นก็ทำราคายก low ขึ้นไป อยู่ที่แนวรับ 43 สตางค์ โดยในช่วงต้นเดือนกันยายน มีความพยายามขึ้นไปเบรกแนวต้านแถวแถวราคา 61 สตางค์ แต่ยังผ่านไปไม่ได้ ส่วนเมื่อวานนี้หุ้น MJD ก็มี volume เข้ามาสนับสนุน หุ้นเปิดที่ราคา 46 สตางค์ ขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ 58 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาด ถอยลงมาปิดที่ราคา 52 สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 43 สตางค์เป็นจุด stop loss แนวต้านด้านบนอยู่ที่ 61 สตางค์ ถ้าผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา 63 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ACC Advanced Connection Corporation หุ้น ACC มีความพยายามขึ้นไปเบรกแนวต้าน 55 สตางค์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ เมื่อวานนี้ก็มีความพยายามขึ้นไปเบรกแนวต้าน 54 สตางค์อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้ทำราคาสูงสุดไว้ที่ 54 สตางค์เหลืออีกช่องเดียวก็จะขึ้นไปยืนได้แล้ว เล่นเทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 50 สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าสามารถขึ้นไปยืนเหนือ 55 สตางค์ได้ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปเบรกแนวต้านด้านบนบริเวณ 61 สตางค์ในโอกาสต่อไป หุ้นตัวถัดไปหุ้นยงคอนกรีต หุ้นยงคอนกรีตลงมาสร้างฐานทำราคาต่ำสุดไปที่ 65 สตางค์ จากนั้นก็พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 83 สตางค์ ยังไม่ผ่านนะครับ แต่ก็ยกโลขึ้นไปอยู่ที่ 70 สตางค์ จนในช่วงต้นเดือนกันยายน สามารถเบรกแนวต้านบริเวณ 83 สตางค์ขึ้นไปได้ แล้วยกโลขึ้นไปอยู่ที่ 80 สตางค์ จากนั้นก็มีความพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 92 สตางค์ ยังไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วถอยลงมายกโลขึ้นไปอีก อยู่ที่บริเวณ 83 สตางค์ จนเมื่อวานนี้มีวอลุ่มเข้ามาสนับสนุน หุ้นยงสามารถเบรกแนวต้าน 92 สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้าน 92 สตางค์กลับมาเป็นแนวรับ เมื่อวานนี้ทำราคาขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท แต่ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา 97 สตางค์ ยืนอยู่เหนือแนวรับบริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา 94 สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 83 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 1 บาท 4 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณราคา 1 บาท 25 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น CMR เชียงใหม่ราม Medical Business CMR ลงมาปรับฐานต่ำสุดในช่วงที่เกิดวิกฤต หุ้นหลายๆตัวถูกบังคับ force sell ในวันที่ 23 มิถุนายน โดยทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1 บาท 9 สตางค์ จากนั้นก็พุ่งกลับตัวเบรกแนวต้าน 1 บาท 43 สตางค์ขึ้นไปได้ และในเดือนสิงหาคมขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1 บาท 57 สตางค์ แต่ยังไม่ผ่านนะครับ ถอยลงมาสร้างฐานอยู่บริเวณราคา 1 บาท 49 สตางค์ ยืนเหนือแนวต้าน 1 บาท 49 สตางค์ได้ โดยราคา 1 บาท 49 สตางค์ก็เป็นแนวรับเส้น EMA 200 วัน เมื่อวานนี้ CMR มีวอลุ่มเข้า สามารถทำราคาเบรกแนวต้าน 1 บาท 57 สตางค์ขึ้นไปได้ และขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ 1 บาท 75 สตางค์ แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมานะครับ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา 1 บาท 60 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 57 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับบริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา 1 บาท 49 สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 1 บาท 66 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1 บาท 78 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น PYLON ฐานราคาหุ้น PYLON ในปัจจุบันอยู่ที่บริเวณราคา1บาท94 สตางค์ ส่วนกรอบราคาด้านบนอยู่ที่2บาท32 สตางค์ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคม หุ้น PYLON พยายามเบรกแนวต้าน2บาท18 สตางค์ แต่ยังผ่านไปไม่ได้นะครับ ถอยลงมาแล้วก็ยก low ขึ้นไป ที่แนวรับบริเวณ2บาท2สตางค์ในช่วงเดือนกันยายน พยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้าน2บาท18 สตางค์ทดสอบอยู่หลายครั้งไม่ผ่าน จนเมื่อวานนี้ประสบผลสำเร็จ เบรกแนวต้าน2บาท18 สตางค์ขึ้นไปได้ ปิดราคาปัจจุบันอยู่ที่2บาท30 สตางค์ ก็ขึ้นไปจ่อแนวต้าน2บาท32 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวต้าน2บาท18 สตางค์ซึ่งปัจจุบันเป็นแนวรับเป็นจุด stop loss นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ITTHI Nice Corporation หุ้น ITTHI ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมก็ทำราคา ceiling นะครับ ด้วยแท่งเทียนสีเขียวแท่งนี้ สามารถเบรกแนวต้าน1บาท34 สตางค์และ1บาท43 สตางค์ขึ้นไปยืนที่ราคา1บาท50 สตางค์จากนั้นก็พยายามขึ้นไปเบรกแนวต้าน1บาท78 สตางค์เบรกขึ้นไปได้แล้ว 2 ครั้ง แต่ยืนราคาไม่อยู่ ถอยลงมาพักตัวลึก บริเวณแนวรับ1บาท49 สตางค์เมื่อวานนี้หุ้น ITTHI ก็มี volume เข้ามาสนับสนุนนะครับ พยายามขึ้นไปเบรกแนวต้าน1บาท67 สตางค์แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมา ยืนพักตัวอยู่ที่1บาท53 สตางค์เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ1บาท49 สตางค์เป็นจุด stop loss แนวต้านแรกก็อยู่บริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา1บาท56 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท67 สตางค์ถ้าผ่านไปได้ ก็มีหวังขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ1บาท78 สตางค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ และถ้าผ่านไปได้ก็จะเป็นการ confirm กลับไปเป็นขาขึ้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ